นี่นะคะกระหลี่ปั้ปนะคะ กระหลี่ปั้ปชื่อดังของอินโดนีเซียนะคะ กำลังทอดอยู่เลยค่ะ ฮัลโหล
Kita di sana tadi kan.
Oh ya, saya.
Ini aku mau bawa di sana.
Oke.
40.000.
Ini saya video sebentar ya. <laughs> Ini untuk di orang luar negeri karena ini bagus sekali. นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะกระหลี่ปั้ปที่นี่นะคะ Nama Indonesia apa กระหลี่ปั้ป curry puff
Oh iya.
นี่ค่ะทำกันใหญ่เลยค่ะ คนปั้น โอเคยะ นี่ค่ะ คนปั้นคนทอดอยู่ทางโน้นนะคะ อย่า นี่นะคะ it's very famous นะคะ ดังมากเลยค่ะในอินโดนีเซียนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ค่ะให้เพื่อนๆดูนะคะ ลง YouTube นะคะ นี่ค่ะมาเปิดดูกันว่า เราได้อะไรก็อันนี้ที่ว่าซื้อมาที่บ้านนะคะ ซื้อมาเป็นกะหรี่ปั้ป curry puff ของร้านเนี่ยนะจริงๆเขาไม่ใช่ sweet จริงๆแล้ว sweet เนาะ SWEESV เขาเรียกเคอรี่เขาเรียก epok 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 ใช่ที่นี่เขาเรียก epok epok คือกะหรี่ปั้ปของเราเขาก็มีไส้อันนี้จะเป็นไส้ถั่ว ซึ่งเราก็ไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่เนาะ แล้วจะมีอันนี้เป็นรูปนี้คือไส้ไก่ แต่เป็นคล้ายสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็จะเป็นไส้ทูน่า อันนี้ก็เป็นไส้ถั่วซึ่งข้างบนนี้ใช่ไหมคะ แต่เราชอบทานไส้ไก่เรามาเปิดดูกันเลยเนาะ แทนนั้นแทนนี่ค่ะเขาเป็นแบบนี้ เขาเป็นแบบนี้ เราก็ซื้อ10อัน10อันนี้ก็45,000รูปี45,000รูปีก็45,000 15,000ก็คือ30บาทประมาณนั้น30 30ตกละ4,500 เราก็จะดูว่าเขาเป็นยังไงเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8ปกติเขาจะใส่เอาไว้10ชิ้นเนาะเวลาคิดง่ายๆเวลาคนไปซื้อเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ shape อย่างนี้จะเป็นไส้ไก่ มันก็สวย So it look this shape is a chicken flavor inside, which is different from Thailand curry puff because inside there it will be like a cream. It just different from our Thai curry puff. แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดก็ให้ดูเลยหักให้ดูว่าเป็นยังไง ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ แป้งเขาเนี่ย แป้งเขาจะออกหวานนิดๆ นี่เขาก็มีไข่ครึ่งหนึ่งไข่ ไม่ใช่ครึ่งใบหรอกไข่ แล้วก็เป็นแบบนั้น นะ ดูซิว่า เขาเป็นแบบนี้ ไส้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ขายพวกนี้ได้กำไรเยอะจะตาย ดูซิอันนี้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องอันนี้คือจองของเราไว้10อัน เพราะว่าอยู่กับคุณที่บ้านนี่มี2คนใช่ไหมคะ <laughs> เราจะจอง5อัน จอง5อันไม่ได้ บางทีเขาชอบทานเขาทานเป็นอาหารเช้าไหนลองเอาแบบอันนี้มาเปิดสิเอาที่ว่าไม่พองหน่อย นี่ก็พองนะพูดถึง จะดูว่าข้างในรู้สึกเนื้ออะไรอะ ไส้เขาน้อยมากเลยอะ มันก็ไม่สมราคาเหมือนกับเราซื้อแป้งมาทานอะไรแบบนี้ แต่แป้งเขาอร่อยนะ นี่ เปิดมาดูนี่เราจองไว้เลย นี่จะเปิดสัก5อันไหมเพราะมัน10อัน5อันก็ของเราเปิดไว้ไหม5อัน นี่เป็นแบบนี้ พี่ว่าไส้เขารู้สึกจะน้อยลงนะ นี่ราคาก็เพิ่มขึ้นสมัยก่อน 3,000 3,000 นี่ 4,500 นะคะ เป็นแบบนี้ แต่เขาอร่อยนะคะ ใช้ได้ นี่ อันนี้ของเราเลยจองไว้ของเรา เปิด5อันเลยไหมเราจองไว้ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวหมด ใจดีๆ เก็บให้เขาทานเถอะ อันนี้เราก็ ไม่ค่อย ก็โอเค ทานได้ นี่ค่ะแชร์เพื่อนๆมานะคะ นี่มาทานกะหรี่ปั้ปด้วยกัน มันก็อร่อยนะ เดี๋ยวขอชิมสิ ทานให้ดูเลยค่ะ ไม่ได้ทานให้ดู ทานให้ฟัง มันก็เผ็ด นิดๆ แล้วมันก็ มีไส้ เป็นแบบเครื่องผงกะหรี่อะ แต่สำหรับตัวเองน่ะตัวเองคิดว่ามันเค็มนะ คนเราอายุสวอายุมากขึ้นทานเค็มได้น้อยลงก็ดีเนาะ ลดเค็ม ลดเค็มลดหวาน จะรู้เลยว่าทานหวานได้น้อย แล้วก็ทานเค็มได้น้อย นะคะ นี่ค่ะกะหรี่ปั้ปของบาตามอินโดนีเซียร้านสวีร้านสวี ทางคนทางอินโดนีเซียเขาไม่ค่อยสะกด S เขาไม่ออก S แบบสวีอย่างนี้เขาออกเป็น เซอร์เป็น สวีสวีสวีมากกว่าสวีเขาไม่ออก S เนาะ อย่างภาษาอังกฤษ she S H E เขาก็ C นี่ก็สวี สวี นะคะ เป็นแบบนี้ สู้บ้านเราได้ไหม มันคนละแบบกันนะคะ คนที่เขาชอบทานทางนี้ อย่างคุณสตีฟนี่ทานทางนี้เขาก็ว่าทางนี้อร่อยเขาไปทานของบ้านเราเขาก็บอก ไม่ชอบ เพราะว่าเขาก็แบบติดใจของรสชาติที่นี่เนาะ เนี่ยหาตอนเช้านี่เขาก็จะเอา2ชิ้นเป็นอาหารเช้า นะคะ ส่วนพี่เองพี่ก็จะเอาชิ้นเดียวเป็นอาหารเช้า ค่ะ เอามาให้ดูแค่นี้นะคะ ของอะไรที่บาตั้มมีอะไรดีๆ แล้วก็จะมาโชว์เพื่อนๆกันเนาะ ส่วนลูกสาวนี่เขารู้แล้วเนี่ยเขาเห็นเขาก็จะแบบ ว้าย curry puff นะคะ ของยี่ห้อเขา เขาเรียก curry epok epok ที่นี่ นะคะ น่าทานอร่อย ใครมาที่นี่จะซื้อ แล้วก็เอามาให้ทานนะคะ มาเยี่ยมพี่แล้วก็พี่จะไปซื้อคือไปด้วยกัน แล้วก็ไปทานด้วยกันก็ได้ นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอให้สนุกทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็รอดูคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน